ผมชื่อหนุ่ม อายุประมาณ30 ทำงานขายข้าวเหนียวหมูทอดที่ตลาดสด ทุกเช้าก่อนฟ้าเปิด ผมจะเรียกวินมอเตอร์ไซค์ประจำหน้าปากซอย คนขี่คือลุงชะแล่ม อายุประมาณ60 ตัวผอมๆ หน้าตาใจดี ขับวินมา20กว่าปีแล้ว ไปตลาดเหมือนเดิมใช่ไหมหนุ่ม เป็นประโยคประจำของลุง ลุงมักชอบเล่าเรื่องวัดแถวบ้าน เรื่องเก่าๆ เรื่องงานบุญ และผมก็ฟังผ่านๆ เพราะรีบไปขายของทุกวัน กระทั่งวันหนึ่งลุงชะแล่มก็ยังมารับเหมือนเดิม ขี่มาจอดใต้ต้นโพหน้าปากซอย วันนี้ลุงดูหน้าเงียบๆ ซีดๆ แปลกๆ ผมถามลุง ลุงโอเคไหม ไม่สบายหรอ ลุงไม่ตอบ แค่ยิ้มบางๆ แล้วบอกว่า แวะวัดหน่อยได้ไหม ลุงลืมของไว้ที่วัด แป๊บเดียว ผมก็เกรงใจลุง เพราะคุยกันทุกวัน เลยตอบว่า ได้ครับ เอาเร็วๆหน่อยนะ เดี๋ยวตลาดเปิดแล้ว ลุงขี่พาผมมาถึงวัดเก่าๆ เงียบๆ หลังป่าละเมาะ มีเสียงนกแสกร้องเบาๆ และลมพัดใบไม้แห้งกรอบ สักพักจอดหน้าศาลา ลุงบอกว่า รอตรงนี้แป๊บนึงนะหนุ่ม ลุงเข้าไปเอาของเดี๋ยวเดียว ผมนั่งรอบนเก้าอี้ไม้ในศาลา มองไปรอบๆ ไม่มีพระ ไม่มีใคร เห็นแต่มีเต็นท์ตั้งอยู่ข้างศาลา เหมือนจัดงานอะไรบางอย่าง สักพักมีหญิงวัยกลางคนเดินมาหาผม แต่งตัวเหมือนมาเฝ้างานศพ เออ มาช่วยงานเหรอคะ หรือญาติฝั่งไหนของลุงชะแล่มเอ่ย ผมสะดุ้ง ฮึ ลุงชะแล่ม ลุงไหนครับ เธอชะงักหน้าเล็กน้อย แล้วพูดต่อ ก็เจ้าของงานนี้ไงคะ ลุงชะแล่มเพิ่งเสียเมื่อคืนนี้ ใจผมเต้นแรง ไม่จริง ลุงเพิ่งมาส่งผมเมื่อกี้เอง เธอหน้าเปลี่ยนสีทันที เริ่มมีคนหันมามองผมจากในงาน ผมลุกพรวดเดินเข้าไปดูในงานศพ ภาพหน้าศพวางอยู่หน้าหีบสีทองซีด ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ มองดูรูป ใช่ ลุงแชล่มจริงๆ เป็นรูปเดียวกับคนที่ผมคุยทุกวัน แถมชุดที่ใส่ในภาพคือชุดเดียวกับที่ลุงใส่มารับผมเมื่อเช้า ผมหันหน้าไปมองทางถนนหน้าวัด ไม่มีลุง ไม่มีมอเตอร์ไซค์ มีเพียงลมเย็นพัดสวนมาพร้อมกับเสียงใบไม้ บางดวงวิญญาณอาจไม่ยอมจากไปจนกว่าจะทำหน้าที่ครั้งสุดท้าย และสำหรับบางคน ความผูกพันระหว่างผู้โดยสารกับคนขับอาจลึกซึ้งกว่าที่เราคิด